สวัสดีทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็จะมา รีวิวช่องทั้ง4ช่องที่ผมติดตามก็คือเพื่อนผมอะทั้งหมด4ช่อง ที่ผมติดตามอยู่ช่องแรกอะ มหาเทพยิงไม่เลี้ยง V1 นออือนอหนึ่งไม่อีกหนึ่ง ขอนอน ผู้ช่องนี้มีผู้ติดตามอยู่13คนอะน้อยกว่าผม1คน คนที่2อะก็จะอยู่กันที่เจ้า นี่ คาเนกิ หรือไอเวนบาร์ ที่มันเป็นผู้ติดตามคนแรกของผมนั่นเอง โอเค เนี่ยคลิปอะไรของมันวะ
ให้กดใจให้น้องหน่อยได้ไหม ถ้าไม่กดใจก็เลื่อนผ่านไปเลยก็ได้ น้องไม่กดหรือไม่งั้นก็กดติดตามก็ได้
โอเค ก็ ต่อมาแล้วกัน ต่อมาฮะทุกคนก็จะเป็นช่องของ นี่ จัดเบล มันมีคลิปหนึ่งที่มันบอกว่าให้ไปฝากกดติดตามช่องของผม
โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ กัดเบลช่องเดิม ตอนนี้เราอยู่กันที่4 ทุ่มเอ้ยไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ 1 ทุ่ม 40นี่ผมก็จะมาแนะนำช่องเพื่อนผมนั่นแหละให้กดฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ช่องแรกช่อง Kanlab นี่ครับผู้ติดตาม 14 ช่องที่2มหาเทพยังไม่เลี้ยง V1อะไร ผู้ติดตาม 13แล้วก็ช่องนี้ครับ ช่องเพื่อนผมเหมือนกันผู้ติดตาม 42 แค่นี้แหละครับ ไม่
โอเค ช่องคนสุดท้ายฮะ ก็จะเป็นเจ้าของ อ้าวค้างไอ้ ค้าง เออ ดีเอ้ยเว้ย โทษนะโทษ ช่องต่อมาเป็นช่องอะตอมนะฮะ ตอมิก เขาจะเป็นแนวทำแอนิเมชันเอ้ยแอนิเมชันอะไรคลิปเตอร์
เฮ้ยสร้างตั้งนานกว่าจะเสร็จ มนุษย์สร้างบ้านสวยดีนี่อ้อหวัดดี creeper มืออะไรอ่ะมาใส่ เฮ้ยสร้างตั้งนานกว่าจะเสร็จ มนุษย์สร้าง
<laughs> โอเค ผู้ติดตาม49คน แล้วก็อีกคนหนึ่งฮะ คนนี้พิเศษ เดี๋ยวเราจะมาต่อในคลิปหน้าเลยนั่นเองนะฮะ อีกคนหนึ่งจะเป็นคนพิเศษ ก็คือผมก็รู้จักเขา คนพิเศษนั่นเอง เจอกันนะครับ คลิปนี้